สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆค่ะทุกท่านนะครับวันนี้มานะฮะ กับลังที่ห้าตอนที่สองนะครับวันนี้เรามาเปิดพร้อมกันนะฮะหากชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะเป็นเหรียญรุ่นพระผงจินดามณีครับเป็นหนึ่งรุ่นยอดนิยมครับวันนี้เรามาเปิดแบ่งปันให้พี่น้องอีกยี่สิบห้ารายการหากพี่ๆท่านใดสนใจรายการลุ้นนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ครับยังพอมีลุ้นอยู่ประมาณหกเจ็ดลุ้นครับนะนะทักกันเข้ามาได้เลยพี่นะใกล้หมดแล้วส่วนจัมโบ้เหลือมาสิบห้าลุ้นนะครับนะมีสิบห้าลุ้นนะครับจัมโบ้ก็ นะครับมีแปะเลขไว้นะสามารถขอตารางเลขได้ครับเดี๋ยวผมอัปเดตให้ในหน้าทางช่องทาง YouTube อีกครั้งนะฮะเดี๋ยวอัปเดตให้นะครับผมพี่ท่านใดสนใจนะครับสามารถทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ มาดูกันรายการที่หนึ่งกันเลยพี่สำหรับอ่าตอนที่สองนะครับสำหรับลังที่ห้าของเรานะฮะรวมลังลุ้นด้วยนะครับ มาฮะเรามาเปิดองค์ที่หนึ่งกันเลยพี่โอ้โห องค์ที่หนึ่งครับเป็นเนื้อว่านเขียวครับเลขค้นเบอร์สี่ห้าสองครับนี่ รายการที่ราคาเดอร์บี้นะห้าร้อยบาทนะครับรายการที่หนึ่งนะครับสวยๆอย่างนี้เลยพี่นะฮะห้าร้อยบาทนะครับต่อมาฮะรายการที่สองครับ โอ้โห รายการที่สองเป็นหุ้มทองคำครับ นะฮะตอนนี้ไปแล้วนะ สองพัน แล้วนะ ตอนนี้ไป สองพัน กว่าแล้วนะครับเลขค้นเบอร์สี่เก้าสี่นะฮะ ตอนนี้ไป สองพัน แล้วนะครับแต่น้องวันนี้น้องขอแบ่งปันให้พี่แค่สองอา หนึ่งพันแปดร้อย บาทแล้วกันนะฮะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทแล้วกันนะฮะ นี่ฮะโอ้โห ต่อมาฮะรายการที่สามครับ รายการที่สามเปิดมาพี่โอ้โหรายการนี้ รายการนี้เป็นเนื้อผงธูปนะฮะ เป็นเนื้อผงธูปนะครับปัดหน้านะฮะ นี่ฮะ ผมผมพูดผิดไงผมเลยให้องค์นี้แค่พันแปด ไม่ <laughs> เป็นไรพี่นะครับรู้ที่พี่ไหนได้คุณเบอร์สี่หนึ่งศูนย์นะครับตอนนี้ราคาไปไกลแล้วนี่ครับไปไกลแล้วไม่เป็นไรนะครับรายการที่สามร้อยห้าสิบบาทพอพี่นี่ครับ ต่อมาฮะรายการที่สี่ครับพี่ชายนะครับนะสวยทุกรายการสวยทุกองค์กันเลยนะ โอ้โหรายการนี้เป็นผงเนื้อผงผสมงาช้างครับนี่ผมคุณงาช้างเลขค้นเบอร์สี่เก้าศูนย์นะครับ เลขค้นเบอร์สี่เก้าศูนย์พี่นะโอ้โหสวยกันเลยทีเดียวนักนะเป็นตะกรุดทองทิพย์พี่รายการที่สี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สี่นะครับต่อมาเป็นรายการที่ห้าครับพี่ชายนะฮะ รายการที่ห้าเปิดออกมาเป็นเนื้อผงขมิ้นครับ รายการที่ห้าเปิดออกมาเป็นเนื้อผงขมิ้นพี่เลข code number พี่สี่สามหก เลข code number สี่สามหกพี่โอ้โห นี่ครับเป็นตะกรุดเงินด้วยนะพี่นะตะกรุดเงินแท้นะครับเอาไปพี่ชายรายการนี้นะ รายการที่ห้านะครับสี่ร้อยบาทนะครับนะตะกรุดเงินแท้นะพี่ชายนะครับต่อมาฮะพี่ชายรายการต่อไปพี่รายการที่หกครับ รายการที่หกเปิดมาเป็นเนื้อผงธูปฮะโอ้โห โรยจีวรหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทฮะ นี่ฮะเนื้อผงธูปพี่นะ จีวรโอ้โห จีวรแน่นๆนะพี่นี่ โอ้โห จีวรแน่นๆนะครับเนี่ยเนื้อผงธูปพี่รายการนี้สี่ร้อยบาท รายการนี้สี่ร้อยบาทพี่คลาสสิกจันพี่รายการนี้นี่ครับสี่ร้อยบาทนะพี่นะฮะรายการที่หกนะครับราคาเดิมพี่นะ ต่อมารายการที่เจ็ดครับ โอ้โห รายการเจ็ด รายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดหรือเปล่าพี่นี่ครับเลข code number สี่เจ็ดศูนย์นะครับเลข code number สี่เจ็ดศูนย์นี่ นี่เนี่ยกากทองทิพย์นี่ รายการนี้รับไปพี่ชายนี่ครับสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่เจ็ดนะครับต่อมาเป็นรายการที่แปดครับ รายการที่แปดเป็นเนื้อแร่เหล็กน้ำพีพี่เลข code number พี่สี่แปดศูนย์ ตะกรุดเงินแท้ครับรายการที่สี่ร้อยบาทครับพี่ชายนะครับสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่เจ็ดนะครับเอ้ยรายการที่แปดนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่เก้าครับพี่ชายนะฮะต่อมาเป็นรายการที่เก้าครับ นี่ฮะ โอ้โห มาแล้วฮะ รายการที่เก้าหุ้มทองคำครับนี่ฮะ เลข code number สี่สองสี่ครับนี่ฮะ นะฮะโอ้โห รายการนี้นะหนึ่งพันแปดร้อยบาทเท่ากันพี่นะปกติสองพันนะเขาขายกันสามพันแล้วพี่นะครับในกลุ่มนี่ฮะเอาไปพี่ชายนี่ครับรายการนี้ นะฮะมาลุยกันต่อพี่ชายรายการถัดไปฮะ รายการนี้รายการถัดไปครับรายการที่สิบครับ รายการที่สิบเป็นเนื้อผงขาวนะฮะงาช้างนะครับ เลข code number ครับ สี่สามสี่ครับนี่ นี่ครับสี่สามสี่นะครับสี่ร้อยบาทนะครับต่อมาเป็นรายการที่ สิบ เอ็ดนะฮะ รายการที่เอ็ดเป็นเนื้อผงธูปเนื้อกลางทองแดงครับ เลข code number พี่สี่เก้าเก้าโอ้โห นี่ฮะรายการนี้เอาไปพี่สี่ร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบสอง รายการที่สองโอ้โห ตะกรุดทองทิพย์เนี่ยสามดอกครับพี่ เลข code number พี่สี่ห้าสามเนี่ยฮะ รายการนี้ไปผมขอสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับสวยๆเลยพี่ขอสี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่รายการที่สิบสองนะครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่สิบสามนะครับ โอ้โหรายการที่สามเนี่ย เนื้อใบลานหน้ากากเงินพี่โอ้โหเลขค้นเบอร์สี่แปดหกเนี่ย รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับหน้ากากเงินนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายฮะรายการถัดไปครับนะรายการที่สิบสี่ครับ โอ้โหรายการที่สิบสี่ครับเป็นเนื้อชานหมากฮะ นี่ครับเป็นเนื้อชานหมากพี่เลขค้นเบอร์สี่ศูนย์เจ็ดครับนี่สี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สิบสี่นะครับต่อมาครับรายการที่สิบห้าครับ รายการที่ห้าเป็นเนื้อเนื้อว่านสบู่เลือดพี่ เลขคนเบอร์สี่หนึ่งหนึ่งครับนะว่านสบู่เลือดพี่รายการที่สิบห้านะครับนี่สี่ร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบหกครับ โอ้โหรายการที่สิบหกครับ รายการนี้เนื้อแร่จินดามณีนะคุกเหล็กน้ำพีพี่เลขคนเบอร์สี่ห้าเก้านี่ฮะโรยจีวรหลวงปู่มหาศิลาครับนี่ รายการที่สิบหกนะครับสี่ร้อยบาทนะครับ ต่อมารายการที่สิบเจ็ดครับโอ้โห รายการที่สิบเจ็ดครับ รายการนี้เป็นเนื้อชานหมากครับ เลขคนเบอร์สี่ศูนย์เจ็ดนะครับเลขคนเบอร์สี่ศูนย์เจ็ดครับพี่ นี่ฮะตะกรุดเงินนะพี่นะเอาไปสี่ร้อยนะฮะเอาไปสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับตะกรุดเงินนะฮะต่อมาครับรายการที่สิบแปดครับ รายการที่แปดเป็นเนื้อเป็นลานตะกรุดเงินแท้พี่โอ้โห เลขคนเบอร์สี่หกแปดนะครับรายการนี้เอาไปสี่ร้อยนะครับนะฮะสี่ร้อยที่รายการที่สิบแปดนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบเก้าครับ รายการที่สิบเก้าเป็นเนื้อผงขมิ้นครับ หน้ากากทองแดงพี่รายการนี้เลขคนเบอร์สี่สี่หกพี่เอาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สิบเก้านะครับต่อมาการยี่สิบครับ โอ้โหรายการยี่สิบ นะฮะรายการยี่สิบปีเป็นเนื้อว่านน้ำเงินนะครับ เลขคนเบอร์สี่สี่สี่หนึ่งครับนี่ รายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับเอาไปพี่ชายรายการนี้ขอแบ่งให้พี่น้องที่ นี่ฮะ สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทพอนะครับ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ โอ้โห แร่เหล็กน้ำพีพี่ โอ้โห รายการนี้นะ ตะกรุดเงินแท้นะครับ เนี่ย รายการนี้เอาไปพี่ชายสี่ร้อยบาทนะครับ เนื้อแร่คือพี่ตะกรุดเงินแท้นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับ โอ้โห เนื้อแร่คือพี่จินดามณีพี่เลขโค้ดเบอร์สี่หนึ่งหนึ่งนะครับ นะรายการนี้เอาไปสี่ร้อยบาทนะครับพี่นะ รายการที่ ยี่สิบสามต่อต่อไปยี่สิบสามนะครับ ต่อไปรายการยี่สิบสามครับ โอ้โหสามว่านส้มนะครับรายการนี้เอาไปสี่ร้อยพี่ตะกรุดสามดอกเลขโค้ดเบอร์สี่เก้าสี่นะครับ ต่อมาครับรายการต่อไปครับพี่รายการยี่สิบสี่ครับ รายการยี่สิบสี่พี่เลขโค้ดเบอร์สี่สองแปดนะครับรายการนี้ตะกรุดเงินเอาไปสี่ร้อยพี่ชายนะครับวันนี้ก็มีแบ่งปันพี่น้องนะครับยี่สิบสี่รายการหากชอบรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรได้เลยครับวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ท่านที่ติดตามด้วยพี่ขอบคุณมากครับ